ถ้าชวนคุย สโคปเข้ามาอีกนิดนึงถ้าเฉพาะบทบาทของรัฐบาลไทยช่วงที่ผ่านมาในสายตาคุณโยที่มองศึกษาเรื่องความมั่นคงค่ะท่าทีของรัฐบาลไทยที่รับมือกับเรื่องนี้คุณโยประเมินยังไงบ้าง
ผมว่า ผมถามคำถามนี้ตอบยากเหมือนกันคือมันจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะรัฐบาลคุณแพทองธารนะผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น มา นานละแล้วก็ในหลายรัฐบาลโดยที่ไม่รู้ตัวคือ รัฐบาลไม่ค่อยมีความริเริ่มหรือไม่ค่อยมีธงทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเท่าไหร่
อืม
คือมีอะไรก็จะความมั่นคงก็ไม่รู้ให้กองทัพว่ากันไป
อืม
ซึ่งโดยทฤษฎีไม่ว่าทฤษฎีการปกครองแบบไหนมันทำอย่างนั้นไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะ นโยบายเรื่องความมั่นคงหรือ การดำเนิน การทางความมั่นคงเนี่ยจริงๆมันต้องออกมาจากฝ่ายการเมืองเป็นหลักกองทัพมีหน้าที่เป็นฝ่ายปฏิบัติด้วยซ้ำ ซึ่งแต่ประเทศไทยเราเหมือนกับว่าเรายกให้กองทัพทำ
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่านี่พูดด้วยความเคารพนะผมรู้สึกว่ากองทัพก็รู้สึกว่า เขาทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว มันก็เลยจะมี ลักษณะเฉพาะของการทำงานแบบไทยๆอ่ะที่รัฐบาลทำงานน้อยไปหน่อยแล้วกองทัพทำงานมากเกินไปหน่อย
อืม
โดยมันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนั้นถ้าผมรู้สึกว่าอะไรที่รัฐบาลนี้ทำอาจจะไม่ค่อย
อืม
work อ่ะแล้วก็ เป็นสิ่งที่มันควรจะต้องแก้ซึ่งมันก็ไม่ค่อย work มานานแล้วในรัฐบาลอะไรรัฐบาลมาคือว่าเราไม่มีธงนำความมั่นคงคือ นโยบายความมั่นคงไอ้พูดง่ายๆอย่างเรื่องปิดด่าน
อืม
โอเคปิดด่านเป็นอำนาจของกองทัพ ก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่ากองทัพถือ กฎอัยการศึกนะฮะเขามีอำนาจในการปิดด่านได้ แต่กองทัพมองความมั่นคงเป็นหลักซึ่งเขาไม่ผิดนะเพราะว่าเขาถูกออกแบบมา โดยที่เขาต้องการสร้างองค์กรเพื่อปกป้องความมั่นคงอยู่แล้วแต่ในกรณีของด่านเนี่ยมันมีมิติทางเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศมีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องยุบยับไปหมดเราไม่สามารถที่จะเอาบริบททางความมั่นคงอย่างเดียวอ่ะมาลีดแล้วก็ ลืมบริบทอื่นไป
อืม
แต่ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยก็ให้กองทัพไปดูเรื่องเศรษฐกิจไปศึกษาเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศมันก็ไม่ใช่อีกเพราะหน้าที่ของกองทัพมันก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปทางนั้นนะฮะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะ เป็นมีธงนำมากกว่า
อืม
ซึ่งก็ถ้าจะพูดตรงๆกว่านั้นคือผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับสมช.ที่
อืม
ยกการตัดสินใจในการจะปิดเปิดด่านให้กองทัพตัดสินใจไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้การอำนาจตัดสินใจของการปิดเปิดด่านมันก็อยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่นายกอยู่ที่กลาโหมแต่ว่าพอมีคลิปเสียงคุณแพทองธารออกมาเหมือนรัฐบาลพยายามจะ ประสานรอยร้าวระหว่างกองทัพแล้วก็เลยยกอำนาจในการตัดสินใจให้กองทัพไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ผมกลับรู้สึกว่าการยกอำนาจให้กองทัพมันเกิดขึ้นก่อนมีคลิปด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม อืม
มติสมช.ตอนสัก 3-4 วันก่อนที่จะ3-4 วันหลังจากเหตุการณ์ยิงกันที่ช่องบก
อืม
สมช.ก็ออกมติว่ายกให้กองทัพตัดสินใจยกให้กองทัพบกอย่างเดียวด้วยซ้ำนะ
อืม
ไม่ใช่กองบัญชาการกองทัพไทยไม่ใช่กระทรวงกลาโหมนะยกให้กองทัพบกหน่วยเดียวเลยอะ
อืม
ตัดสินใจว่าจะเปิดหรือปิดด่าน
อืม
ซึ่งมันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือว่าเรามีการส่งออก สินค้าไปที่กัมพูชาปีละหลายหมื่นล้านอย่างเงี้ยถ้าปิดด่านมันก็ส่งออกไม่ได้ ตรงนี้กองทัพไม่มีหน้าที่หรอกที่จะมาคำนึงถึงตรงนี้เขาตูนความมั่นคงแต่ควรจะเป็นสมช.นี่แหละที่จะนั่งวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแล้วดูว่า มาตรการไหนที่มันควรจะเป็นแล้วมาตรการไหนที่ควรจะใช้เมื่อไหร่แต่กองทัพ
อืม
ได้อำนาจสิทธิ์ขาด คิดเอง
อืม
ได้เองเต็มที่เลยโดยมองจากมุมมองของตัวเองอย่างเดียวเลยก็ได้อย่างเงี้ย
อืมคือแทนที่จะเวทน้ำหนักหลายๆปัจจัยกลายเป็นว่าพอเป็นอำนาจอยู่ที่กองทัพเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดก็เลยไปอยู่ที่เรื่องความมั่นคง
ความมั่นคงใช่
ทีนี้พอปิดด่านแล้วเนี่ยค่ะการปิดด่านอาจจะเป็นกลไกหนึ่งในการต่อรองแต่ว่าเมื่อกี้คุยกันนอกรอบคุณอนาลโยบอกว่าปิดด่านแล้วแต่ว่าไทยเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายว่าการปิดด่านจะนำไปสู่อะไร
นั่นน่ะสิ
ซึ่งตรงนี้มันมีปัญหายังไงคะ
คือมันมีปัญหาคือว่า อะไรก็ตามที่มันมีจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดจบ
อืม
เราไม่สามารถที่จะ ปิดด่านได้ตลอดกาลอีก200ปี
อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ผมก็พยายามถามหลายๆคนนะถามแม้แต่ถามทหารด้วยกันเองอ่ะหรือถามคนที่อยู่ในฝั่งการเมืองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าได้รับคำตอบที่แตกต่างกันนะว่าปิดด่านไปทำไมและ กัมพูชาต้องทำอะไรเราถึงจะเปิดด่าน คือการปิดด่านเนี่ยมันเป็นการกดดันทางเศรษฐกิจมันเป็นการลงโทษทางไม่ใช่ลงโทษสิมันเป็นการสร้างแรงกดดันต่อผลประโยชน์ของผู้นำทางการเมืองของกัมพูชาซึ่งอันเนี้ยเข้าใจในตรรกะถูกต้องเลยไม่ว่ากันเพียงแต่ว่ามันต้องมีจุดจบ ซึ่งมันก็ต้องมีเห็นสัญญาณอะไรสักอย่างที่กัมพูชาทำอ่ะเช่น กัมพูชาจะถอนทหารจากตลอดแนวชายแดนหรือเปล่า หรือกัมพูชาจะเลิกไปศาลโลกแล้วหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราควรจะต้องรู้
อืม
แล้วมันไม่ควรจะต้องเป็นความลับด้วยเพราะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันอาจจะต้องสื่อสารให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าถัดไปดูฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาสื่อสารชัดเจนว่า end state ก็คือฉันจะไปศาลโลก
อืม
งั้นทุกคนก็จะรู้แหละว่าอ่ะเดี๋ยวจะเจอกันที่ศาลโลกทำไงก็ตามไม่รู้ว่าไปได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่ฝั่งเราเรายังไม่รู้เลยเรารู้แต่การเราปิดด่านอ่ะแต่ปิดด่านเพราะอะไร เราอาจจะพอรู้แต่ปิดด่านจนถึงเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่มีทางรู้แล้วทำอะไรถึงจะเปิดด่าน
อืม
ไม่มีสิทธิ์รู้เลยซึ่งมันกลายเป็นว่า คนที่ได้ผลกระทบที่สุดเนี่ย คือการลงโทษทางเศรษฐกิจเนี่ย มันแบ่งเป็นสั้นกลางยาวระยะสั้นเนี่ยมันจะได้ผลมากแต่ระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันจะได้ผลน้อยลงจนถึงขั้น ตีกลับเป็นคนที่ลงโทษต่างหากจะได้รับผลเสีย
อืม
เพราะว่าโดยพลวัตของการปรับตัวโดยพลวัตของตลาดเสรีเนี่ย มันเอื้อให้ แต่ละประเทศที่โดนเนี่ยหาทางออกได้ง่ายกว่าเดิมในอดีต
อืม
เขาสามารถที่จะถ้าเราปล่อยไปสัก 2-3 เดือนเนี่ยเขาสามารถที่จะไป book slot การขอซื้อน้ำมันไปนำเข้าสินค้าจากเวียดนามจากจีนจากสิงคโปร์ได้แล้วเขาก็ไม่ต้องพึ่งเรา
อืม อืม
ได้เลยแล้วจากนั้นคุณปิดไปสิ คนเสียประโยชน์คือเรา
อืม
นึกออกไหมคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีจุดจบ
อืมค่ะ
แล้วจุดจบคืออะไรอ่ะอันเนี้ย ผมยังไม่ได้ยินจากคุณแพทองธารยังไม่ได้ยินจากผู้นำกองทัพยังไม่ได้ยินจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย
ค่ะ สิ่งที่เราได้ยินเช่นไทยไม่รับอำนาจศาลโลก ไทยจะใช้กระบวนการของ JBC แล้วก็จะใช้กระบวนการสันติวิธี ซึ่งคุณโยมองว่าเท่านี้ยังไม่ชัดเจนพอว่าเราจะต้องการอะไร
ใช่ใช่เพราะว่า JBC ก็ประชุมไปแล้ว
อืม
การไม่รับอำนาจศาลโลกเราก็ออกแถลงการไปแล้วซึ่งมันก็มีผลทางกฎหมายไปแล้ว
อืม
แล้วก็ แล้วยังไงต่อเพราะด่านยังปิดอยู่
อืม ก็คือควรจะมีอย่างชัดเจนเลยว่าไทยจะปิดด่านและจะเปิดก็ต่อเมื่อกัมพูชารับข้อตกลง1 2 3
เออ
ซึ่งเราไม่เห็นเนาะ
ใช่ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำนะในการที่บอกสาธารณชนตรงๆ
อืม
ให้ได้ยินถึงกัมพูชาด้วยเขาจะได้รู้สัญญาณจากเรารวมถึงฝั่งเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเรานี่คือสิ่งเราต้องการหน่วยงานอื่นน่ะจะได้รู้ว่าอาจจะต้องทำอะไรเพื่อ support หรือแม้แต่ประชาชนด้วยกันเองเนี่ยคนที่ทำมาค้าขายชายแดนเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อ ประเมินสถานการณ์ได้ว่าฉันจะต้องอดทนไปอีก
อืม
กี่เดือนกี่ปีหรือว่าฉันจะต้องไปปรับตัวยังไงหรืออาจจะไม่ต้องปรับตัวก็ได้เพราะอีกไม่กี่วันก็จะเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมรู้สึกอยากได้ความชัดเจนตรงนี้มากกว่าเราจะได้ไปต่อได้กับวิกฤตนี้
ค่ะ ซึ่งความไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับการเมืองภายในด้วย เพราะว่ารัฐบาลเองก็ยังมีความไม่มั่นคงไม่ชัดเจนก็เลยอาจจะยังไม่ได้คิดการแก้ปัญหาในเรื่องนี้เพราะแก้ปัญหาตัวเองอยู่
อืม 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 มั้งนะ ก็ไม่ได้ยินคุณแพทองธารพูดเรื่องกัมพูชามาผมว่าครบอาทิตย์ละ
อืม
แล้วก็คุณภูมิธรรมก็พูดบ้างนะฮะ
ค่ะ
กองทัพก็ไม่ค่อยพูดแล้วหลังๆ
อืม
ก็จะมีที่แถลงก็อะไรนะศูนย์อะไรสักอย่างที่เขาจะแถลงทุกวันน่ะ
ค่ะ
ซึ่งแถลงทุกวันเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าไปฟังดูมันเป็น message เดิมเลย
ค่ะ
คือฉันไม่ได้ปิดด่านนะ ฉัน ไม่รับอำนาจศาลโลกนะฉันอยากจะหาวิธีการคุยกันนะแต่
อืม
มันจับอะไรยากอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะยังไงจริงไปต่อลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเราวิเคราะห์กันต่อลำบากเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
พยายามจะเดาใจคนที่เราอยากจะวิเคราะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่หาคำตอบได้ยากพอหาคำตอบได้ยากเนี่ยมันก็เลยหาทางแก้กันได้ยาก
อืม ค่ะ